แห่ให้กำลังใจ ปุ๊กลุกฝนทิพย์เปิดความในใจวันเกิดปีแรกที่ไม่มีแม่อยู่แล้ว เพิ่งผ่านพ้นวันดีๆไปมันมาสำหรับนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์หลังจัดงานฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 32 ปีท่ามกลางความรักความอบอุ่นจากเพื่อนพ้องน้องพี่ที่สนิทสนมมาร่วมอวยพรกันเหมือนเช่นทุกปีแต่สิ่งที่ขาดหายไปก็คือคุณแม่ดาวทิพย์คุณแม่ผู้ล่วงลับ ล่าสุดปุ๊กลุกได้โพสต์ภาพอบอุ่น3คนพ่อลูกกำลังสวมกอดกันด้วยรอยยิ้มลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมเปิดใจถึงวันเกิดปีแรกที่ไม่มีแม่อยู่แล้วด้วยแคปชั่นว่า เป็นวันเกิดปีแรกที่ไม่มีแม่อยู่ด้วยกันแล้วคงเป็นเหตุผลที่คิดนานว่าจะรวมเพื่อนดีไหมแต่ก็กลัวจะเลี้ยงฉลองกัน3คนแบบเหงาๆกลัวจะคิดถึงแม่เกินไปเลยเป็นเหตุที่ชวนเพื่อนๆมารวมตัวกันให้เราผ่านค่ำคืนนี้ไปแบบไม่มีน้ำตาแต่มีรอยยิ้มพอจะคลายความคิดถึงไปได้บ้างหลายๆครั้งก็นึกภาพอยู่นานวันที่ไม่มีแม่แล้วครอบครัวเราจะไปต่อยังไงเราจะดูแลครอบครัวเราให้เขาเข้มแข็งยังไงแต่ทุกๆเหตุการณ์มันมีทางออกของมันเสมอแหละ ทุกวันนี้ทั้งพ่อและพี่ก็มีชีวิตสังคมของตัวเองมีรอยยิ้มไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเลยดีใจที่เห็นทุกๆคนมีความสุขและขอบคุณที่เป็นกำลังใจของกันในวันที่อ่อนแอขอบคุณพ่อนะคะที่รักเชื่อมั่นทุกๆอย่างในตัวหนูเลี้ยงดูหนูมาอย่างดีจนมีวันนี้ขอบคุณจิ๊กที่รักน้อง support ทุกๆเรื่องในชีวิตของน้องคนนี้ไม่ว่าเอ่ยปากขอความช่วยเหลืออะไรจิ๊กจะเป็นคนที่ช่วยเหลือพร้อมทำทุกๆอย่างให้น้องรักมากๆและขอพระเจ้าปลอบประโลมหัวใจของครอบครัวเราให้เข้มแข็งขึ้นในทุกๆวันพวกเราคิดถึงแม่นะคะ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจพร้อมกับอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้สาวปุ๊กลุกกันอย่างล้นหลามค่ะ